ทำได้ไหม ฉันทำได้ ทำได้ไหม
คะแนน Pre-test TGAT Eng หนูได้ 3 คะแนน 2 2 ค่ะ คะแนน Post-test TGAT Eng หนูได้ 6 คะแนนค่ะ
9เลยค่ะ
9
5 คะแนนค่ะ
พบกับงานติว TGAT Top Secret ปีที่ 2 โดย OpenDurian TCAS และครูพี่วัน ติวจัดเต็ม 7 ชั่วโมง เนื้อหาแน่นกระชับทวนก่อนสอบเพิ่มความมั่นใจให้ตรงจุด แฉแนวการคิดข้อสอบปี 68 พร้อมเก็งเนื้อหาออกสอบ TGAT 1 2 และ 3 ปีนี้แบบหมดเปลือก ติวแค่งานนี้งานเดียวเห็นผล น้องๆทำข้อสอบได้จริง จากคนสมัครเข้าร่วมงานกว่า 3,000 คนทั่วประเทศ
นะคะทำคะแนน Pre-test TGAT 23 ได้ 3 คะแนนค่ะ 3 คะแนนค่ะ
2ค่ะ
7ครับผม
5ค่ะ Post-test TGAT 23 ได้ 8 คะแนน 7 คะแนนเลยค่ะ 6ค่ะ
ได้10เต็มเลยครับผม
ได้ 10ค่ะ
นอกจากการติวที่เห็นผลชัดเจนแล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆ ให้น้องๆ ได้เข้าร่วมด้วย ของแถมในงานจัดเต็ม ทั้งขนม หนังสือ และพิเศษสุด ชีตเก็งศัพท์ออกสอบ 3,000 คำ และสถิติคำศัพท์ออกสอบ 5 ปีย้อนหลัง
ชอบหนังสือเล่มนี้มากเพราะว่ามันมีคลังคำศัพท์เยอะ 3,000 คำ
หนามาก มีคลังศัพท์มากขึ้นพร้อมสอบมากขึ้นเลยค่ะ
เจอคำศัพท์ที่เคยเจอในข้อสอบที่ทดลองทำดู
ได้ใช้จริงแน่
น่าเจอในข้อสอบจริง
ชอบมาก
มากกว่านั้นยังมีเซอร์ไพรส์เสริมดวง เสริมความมั่นใจก่อนสอบ ด้วยการ์ดเสริมดวง และคำอวยพรจากพระอาจารย์ น้องๆ ประทับใจในการเข้าร่วมงานแบบสุดๆ เป็นงานติวแรกที่เฉลยแนวโจทย์จริงปี 68 เผยแนวคิดคนออกข้อสอบปีนี้ มีแค่ที่ OpenDurian TCAS เท่านั้น งานติวคุณภาพมาพร้อมกับ Mock Test เก่งแม่น ออกสอบจริง การันตีออกจริงแล้ว 2 ปีซ้อนม.4 ม.5 ม.6 และผู้ปกครองกดติดตามเพจไว้ เร็วๆนี้จะแจกชีตเก็งศัพท์ออกสอบ 3,000 คำฟรีสำหรับคนที่กดติดตาม อย่าลืมกดแจ้งเตือนในคลิปนี้จะมาประกาศผลผู้ได้รางวัลใต้คอมเมนต์ แล้วมาเจอกันในงานหน้า พี่ๆทีมงานและติวเตอร์จะพาน้องทุกคนติดมหาลัยแน่นอน